อ่าสวัสดีครับ เริ่มเข้ามากันหรือยัง วันนี้ไม่มีอะไรนะ วันนี้เอ่อนิดหน่อยนะครับ มาแจ้งผลของการดำเนินงานด้วย เพราะว่าชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของหน่วยการเรียนที่หนึ่งนะ ครั้งหน้าก็จะเข้าสู่ของหน่วยการเรียนที่สองนะครับนะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้บางคนอาจจะยังกำลังเข้าค่อยๆเข้ามานะครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะ หน้าจอเดี๋ยวมาสเตอร์จะอ่านแล้วเดี๋ยวจะตอบตรงนี้เลยนะ มีอะไรจะ สงสัยซักถาม หรือจะรายงานตัวก็เชิญ แต่ดูจากคนที่ไปเข้าเรียนนะ ก็ยังมีหลายคนนะครับครั้งที่แล้วที่มาสเตอร์แจ้งไปว่ายังไม่ได้เข้าเรียน แต่ว่าก็ยังไม่ไม่ได้มีการเข้าเรียนมา บางคนสงสัยว่าเอ๊ะรู้ได้ไงว่าใครไม่เข้า ก็รู้ได้ครับ เพราะว่าก่อนที่จะมีการเรียนออนไลน์เนี่ยมาสเตอร์ได้เอาเลขประจำตัวของพวกเราทุกคนนะใส่เข้าไปในระบบแล้วนะครับว่างั้นเวลาที่ใครที่เข้ามา connect เข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเอ่อเลขประจำตัวนี้ได้เข้าได้เข้ามาเรียนแล้วเวลานี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการทำการเช็คได้ว่าใครบ้างที่เข้ามาเรียนหรือไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับนะ ก็ต้องดูนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะอีกสักสองสามนาที เพราะว่าเดี๋ยวได้แจ้งทีเดียวครั้งเดียว ใครมีข้อคอมเมนต์อะไรใครหรือใครสงสัยอยากจะถามอะไรก็ถามมานะครับนะถามมาได้เลย เพราะโดยส่วนมากแล้วข้อมูลรายละเอียดส่วนมากมาสเตอร์ก็แจกแจ้งไปทางผู้ประสานงานห้องละสองคนนะห้องละสองคน เพื่อว่าจะได้ช่วยกันเผื่ออีกคนนึงมีภารกิจอย่างอื่นอยู่หรืออีกคนนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าทำได้ก็ทำนะไม่ได้บังคับ อันนี้เป็นอาสาเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเป็นตัวกลางประสานงานระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนนะหรือถ้าเกิดเป็นวันธรรมดา วันธรรมดาที่ตรงกับการเรียนการสอนเรามาเรียนอังคารพฤหัสเสาร์ใช่ไหมมาสเตอร์ก็จะว่างอย่างวันอังคารกับวันเสาร์เนี่ยจะว่างแค่ตอนเช้านะครับนอกนั้นสอนยาวเลย แล้วก็ส่วนวันพฤหัสเนี่ยจะว่างตอนเที่ยงนะกินข้าวเสร็จก็จะว่างอยู่ที่ห้องพระครูนะวันพฤหัสนี่ตอนเที่ยงจะอยู่ที่ห้องพระครู เพราะว่ามันมีสอนแล้วก็นั่นไหนนะครับนะส่วนวันอังคารกับวันเสาร์นี่จะว่างแค่ช่วงเช้านอกนั้นสอนยาวนะใครมีอะไรก็สามารถมาติดต่อประสานงานได้นะเพราะบางคนเห็นมีหลายคนวิ่งมาใบงานหายบ้างโอ้มันหายได้ยังไงวะใบงานใบเดียวนะ นะตอนนี้ก็เริ่มเข้ามากัน เยอะๆแล้ว นะ ก็เดี๋ยวจะได้แจ้งทีเดียว วันนี้ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากเป็นเป็นการปิด ปิดการเรียนการสอนหน่วยการเรียนที่หนึ่ง ชั่วโมงหน้าก็เป็นการเรียนการสอนหน่วยที่สองนะครับหน่วยที่สองนะ ส่วนมากก็คอมเมนต์เข้ามาแจ้งชื่อนามสกุลห้องเลขที่เออ มีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะ ถ้าอ่านไม่ทันเดี๋ยวก็คอมเมนต์กลับใหม่แล้วก็เดี๋ยว จะช่วยนิมเซอร์ก็คอยช่วยดูด้วยว่าใครถามคอมเมนต์อะไรเข้ามานะ ตอนนี้ก็สิบสาม สิบเอ็ด นะสิบสาม สิบเอ็ดก็เดี๋ยวเอา สิบ สิบห้านะสิบห้า สิบสาม สิบห้ารอเพื่อนๆเพราะบางคนกำลัง คอนเน็กต์บางคนก็ส่ง เข้ามาอยู่นะ กินอะไรหล่อจังโอ้โหเรื่องนี้ไม่ต้องถามเลย กินทุกอย่าง นะ กินมากๆก็หล่อเอง ผมว่าก็มีแต่ชื่อนามสกุลรายงานตัว ตอนนี้ตรวจงานไปเอออีกอีกเรื่องหนึ่งคุยไปเรื่องนี้เรื่องใบงาน ใบงานที่ส่งมาครั้งที่แล้วนะครับใบงานเรื่องการจัดการนะครับ แบตเต็มแล้วถอดสายชาร์จได้แล้วค่ะใครแบตใครเต็มมาไอ้ฟูฟูไอ้ ลูกหมีเหรอ ไอ้ ใบงานเนี่ยหลายคนที่ทำส่งมานะครับในใบงานของมาสเตอร์เนี่ยมาสเตอร์ก็บอกว่า มาสเตอร์เพิ่มเติมในเรื่องของการประเมินตนเอง เพื่อว่าที่เราจะได้รู้ว่าไอ้งานที่เราทำเนี่ยมันมีคุณภาพระดับไหนใช่ไหม แต่จากที่มาสเตอร์ตรวจมาวันนี้ตรวจเสร็จไปแล้วอีกสามห้อง นะก็ หลายคนนะครับที่ไม่ทำประเมิน นะจะลืมหรืออะไรมาสเตอร์ก็ไม่รู้แหละนะครับนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นผิดมากๆเลยก็คือ ภาพ ภาพที่ใช้ติด ภาพที่ใช้ติดลงในใบงานเนี่ยนะอย่างมาสเตอร์บอกแล้วนะ เอ่อไม่จำเป็นที่ต้องไปซีร็อกซ์เปลืองเงิน คุณสามารถหนึ่งวาดภาพได้หรือสองคุณไปหาภาพจาก นิตยสารใบโบรชัวร์หรือเอกสารอะไรต่างๆที่เขาแจกให้นะ หามาได้เลยภาพอะไรก็ได้ที่มันสัมพันธ์ และก็เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่นำเสนอนั้นๆนะครับนะ พยายามประหยัดเงิน นะครับ นะ ส่วนมากที่เห็นดูตอนนี้ก็ส่วนมากเป็นห้องสาม ห้องสอง เจ็ดแปดมา ห้องห้าเห็นน้อยจากห้องห้า เออเริ่มมาคนแล้ว ปกสกลเข้ามาทำไมเข้ามาเข้ามาแล้วหลับเหรอ ตอนนี้เริ่มเข้ามา อีกหนึ่งนาที พัทรนันไน นี่ก็เล่นบาสมันยังหลับตาเลยนะ เล่นเล่นบาสมันยังยืนหลับเออ เฟชชี่เข้ามายังเฟชชี่ ฮะ ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วบอกว่าอะไร เออโด่งดังเลยเหรอ ธีรพัฒน์โอ้ยเข้ามาแล้วธีรพัฒน์ โอเคนะก็เข้ามาประมาณ เกินครึ่งแล้วก็เดี๋ยว เซอร์แจ้งเลยนะ นะแจ้งเลยนะครับนะ อืมเรื่องแรก วันนี้มันเอ่อมันเซอร์ได้ใส่ไอ้เรื่องแบบทดสอบนะ หลังเราเรียนจบหน่วยการเรียนที่หนึ่งมันจะมีแบบทดสอบอยู่สามสิบข้อ ได้ใส่ลงไปในไอ้ e-learning ของโรงเรียนนะนะ ก็ลองไปเปิดดูแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับนะอันนี้เป็นแบบการประเมินนะครับนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประเมิน ทีนี้ว่าเวลาทำทำแบบไหนก็ทำลงในสมุด บางคนถามว่าไอ้โจทย์ต้องลอกไหม ก็ถามจากตัวแทนห้องนะที่อยู่ในไลน์ของมาสเตอร์เนี่ย ส่วนมากเป็นเสียงเดียวกันเลย ไม่ต้องลอกโจทย์ก็ไม่เป็นไรไม่ลอกก็ไม่ลอกไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าหมายความว่าคุณต้องอ่านโจทย์ให้ชัดเจนแล้วก็เอาคำตอบใส่ให้ชัดเจนนะครับ ยี่สิบห้าข้อแรกเนี่ยมันเป็นแบบปรนัย มีคำตอบให้เลือก ส่วนอีกห้าข้อหลังเนี่ยเป็นแบบปลายเปิด นะครับเป็นปลายเปิดก็ลองไปโหลดมาแล้วก็ลองเอามาทำดูนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาคุยนัดหมายกันก่อนนะมาคุยนัดหมายกันนิดนึง หลังจากมาสเตอร์พูดจบตรงนี้ก็จะให้โอกาสทุกคนได้มีเวลาทำแบบ ประเมินแบบไอ้แบบทดสอบนะ แบบทดสอบนะหลังจากเรียนจบหน่วยการเรียนที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในหน่วยการเรียนที่หนึ่งในหน่วยการเรียนที่หนึ่งมีงานอะไรบ้างที่จะต้องส่งนะครับนะอย่างที่มาสเตอร์เคยบอกทีแรกว่า เออ คะแนนของเราเนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนมันแบ่งออกเป็นแปดต่อสองหมายความว่าไงแปดสิบคะแนนเป็นคะแนนที่อยู่ในห้องเรียน อีกยี่สิบคะแนนเป็นคะแนนที่สอบข้อเขียน ที่เรามาพูดคุยแปดสิบคะแนนในห้องเรียนแปดสิบคะแนนในห้องเรียนก็จะประกอบด้วยหนึ่งใบงานใช่ไหมใบงานที่ให้ไปของแต่ละหน่วยเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นการเรียนออนไลน์ วิธีที่มาสเตอร์จะตรวจพวกเราได้ว่าเออพวกเราได้เข้าเรียนออนไลน์ไหมก็คือก็ดูจากสมุดของพวกเรานะเนื้อหาที่เรียนคุณก็บันทึกนะจะไปบันทึกรูปแบบไหนก็เชิญแต่ว่าเวลามาสเตอร์ตรวจมันต้องมีให้เป็นหลักร่องรอยหลักฐานนะครับนะ และอันที่สามก็คือในเรื่องของงานปฏิบัติแต่ที่งานปฏิบัติเนี่ยมันต้องดูสถานการณ์ก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าในภาคเรียนนี้ การเรียนของเรายังคงอย่างนี้อยู่ งานภาคปฏิบัติก็อาจจะขยับไปภาคเรียนที่สองหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะคิดว่ายังมีโอกาสมีเวลาอยู่นะครับงั้นไม่รีบร้อนอะไร และส่วนในเรื่องของคะแนนจิตพิสัยนี่ก็จะดูในเรื่องของผลงานอย่างเช่นเรื่องของการใฝ่เรียนรู้เนี่ย แล้วก็อะไรนะมุ่งมั่นในการทำงาน ก็ดูจากผลของการที่สมุดคุณทำคุณภาพเป็นยังไง แล้วก็ใบงานส่งตรงเวลาไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ไปให้คะแนนในลักษณะตรงนั้นไปแทนดู สำหรับหน่วยการเรียนที่หนึ่งนะครับหน่วยการเรียนที่หนึ่ง งานของหน่วยการเรียนที่หนึ่งที่จะต้องส่ง ก็มีอะไรบ้างหนึ่งใบงานทักษะการจัดการซึ่งครั้งที่แล้วนัดหมายส่งไปแล้วใช่ไหมครับใบงานทักษะการจัดการ อันที่สองใบงานการบำรุงเก็บรักษา ซึ่งเดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ใครเสร็จเสร็จแล้วก็เอามาส่ง ใครยังไม่เสร็จก็อย่างช้าสุดไม่เกินวันที่หนึ่งนะครับเพราะวันที่หนึ่งนี่สรุป วันที่หนึ่งนี่มันเริ่มขึ้นหน่วยการเรียนที่สองแล้วเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งนี่ถือว่าตัดสิทธิ์แล้วใครที่ส่งงานหลังจากวันที่หนึ่งนี่ ก็ ถือว่าเป็นการส่งงานช้านะครับนะ แล้วก็อันที่สามอันที่สามของหน่วยการเรียนที่หนึ่งก็คือสมุดสมุดทีนี้ในสมุดประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไรบ้างเออบางคนสงสัยใช่ไหม ในสมุดนี่ ที่ผมตรวจแน่ๆคุณต้องมีสี่ สี่หัวข้อสี่เนื้อหา นะครับก็คืออันที่หนึ่ง ก็คือในเรื่องของทักษะ ทักษะอะไรก็แล้วแต่ไอ้ทักษะที่คนรุ่นใหม่จะต้องรู้อ่ะคนทำงานรุ่นใหม่จะต้องรู้เป็นคลิปอันนี้เป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมคุณเข้าไปดูแล้วคุณไปสรุปดูว่าไอ้ทักษะสามทักษะนั้นน่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างมันพูดยังไงบ้างนะครับคุณก็สรุปลงมาในสมุดนะ อันที่สองก็คือเรื่องของ ทักษะการจัดการงานแปดประการ ซึ่งตรงนี้มาสเตอร์ทำเป็นคลิปไอ้ PowerPoint อยู่ในนั้นละคุณก็ไปดูสรุปว่าไอ้ทักษะการจัดการงานเนี่ยแปดประการมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ งานที่สามก็คือในเรื่องของสรุปคลิป แล้วก็มาสเตอร์ทิ้งท้ายตอนของไอ้ PowerPoint ว่ามาสเตอร์มีคลิปให้ดูอีกสี่คลิป เป็นคลิปในเรื่องของหนึ่งเทคนิคการถูบ้านนะครับไปดูเป็นสั้นๆแล้วคุณก็สรุปมาว่ามันพูดถึงอะไรยังไงบ้างวิธีการถูบ้านวิธีการอะไรต่างๆก็เป็นยังไงนะครับเทคนิคการถูบ้านอันที่สองก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำ นะครับมันมีกระบวนการมีวิธีการยังไง ส่วนอันที่สามก็การดูแลรักษาเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับมาเฟอร์นิเจอร์ไม้เราจะต้องมีวิธีการดูแลรักษาไม้ยังไง โอ้นี่เข้ามาเลยไว้ปังว่าเออ นี่เห็นเห็นชัดเจนในปังว่า บ้านมีใช้นะครับแต่เราจะมีวิธีการทำความสะอาดได้ยังไงนะครับนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสี่เรื่อง ที่เป็นเรื่องของคลิปที่มาสเตอร์ใส่ไว้ให้คุณต้องไปเปิดดูแล้วก็ลองมาสรุปดูนะครับแล้วก็ เรื่องที่สี่ของสมุดหัวข้อใหญ่เรื่องที่สี่ของสมุดก็คือเรื่องแบบทดสอบสามสิบข้อนะครับไม่ต้องลอกโจทย์ไม่ต้องลอกโจทย์เอาแต่คำตอบมานะครับก็เชื่อว่าคุณก็ต้องอ่านคำตอบก่อนแหละคุณถึงจะนั่นได้นะครับนะ โอเคไหมครับ นะงั้นสรุปนะสรุปอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้ใบงานการเก็บบำรุงรักษาใครเสร็จก็ส่ง ส่งผ่านตัวแทนมาเดี๋ยวตัวแทนก็มาไว้ที่โต๊ะมาสเตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เสร็จนะก็ไม่เกินวันที่หนึ่งนะครับไม่เกินวันเสาร์หน้า ถ้าเกิดเลยวันเสาร์หน้าก็ถือว่างานช้าละไอ้คะแนนในเรื่องของการตรงต่อเวลาก็หายไป นะครับนะ ก็ส่วนมากเห็นคอมเมนต์ขึ้นมามีแต่ชื่อนามสกุลรายงานตัว ยังไม่มีคำถามอะไรนะ ยังไม่มีคำถามอะไรที่นั่นก็แสดงว่า เวลามาสเตอร์ส่งข้อมูลผ่านตัวแทนไปเนี่ยตัวแทนก็จะเอาข้อมูลผ่านทางมาสเตอร์ไปส่งเข้าไลน์ห้องใช่ไหม นะ ก็อาจจะทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วก็เลยทำให้ไม่มีคำถามอะไรมากมาย นะครับอย่าลืมนะครับสมุดเรียกเก็บเร็วๆนี้เพราะหน่วยที่หนึ่งจบแล้วมีสี่เรื่องใหญ่ๆที่ต้องลงในสมุดคือหนึ่ง นะครับ ทักษะอะไรที่คนทำงานรุ่นใหม่ต้องรู้สองทักษะการจัดการจัดการจัดการงานแปดประการ แล้วก็สามสรุปคลิปต่างๆสี่คลิปที่มาสเตอร์ให้ไว้ตอนท้ายของ PowerPoint และอันที่สี่แบบทดสอบสามสิบข้อนะครับแบบทดสอบสามสิบข้อนะ โอเค วันนี้ก็ใช้เวลาไปสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาที นะครับมีคำถามอะไรไหม ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวมาสเตอร์จะนั่งตรงนี้สัก สองสาม นาทีนะ เผื่อมีคำถามอะไร ตอบแค่กขคงได้ไหมคะตอนถ้าตอบกขคงงั้นคะแนนมาสเตอร์ก็ให้แค่หลักเดียว มันต้องตอบคำตอบเต็มๆเนี่ยเราจะได้รู้ใช่ไหมอย่างข้อกอตอบอะไรอย่างเงี้ย ข้อกอตอบอะไรก็ตอบเฉพาะข้อกอ ใช่ไหม จะเขียนกขคงอย่างเดียวเลยนะไอ้ลูกหมี ใช่ไหมใช่ลูกหมีหน้าเป็นไอ้ลูกหมีเออ มีอะไรไหมใครไม่มีส่วนมากก็ไม่ได้มีถามอะไร นี่ห้องห้าเข้าน้อย อภิสราเนี่ย ย้ายกลับเข้ามา อะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรติดมากเลยวะอ่านไม่อ่านไม่ออกเว้ย ไอ้ลูกนี้จริงแล้วล่ะ ไม่ใช่ ล้อคิดมาก อะไรมัน โอเคไหมใครมีคำถามถามมา ตอบได้ ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวสักยี่สิบห้านะสิบสาม ยี่สิบห้ามาเซอร์ก็ ออก นะครับ ไอ วี เข้ามาแล้วโอ้โห นึกว่าวันนี้จะไม่เจอ ไอ วี ไม่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นชื่อนิสาเลยนิสาไม่ปรากฏนะ อ๋อนิสาเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่านะ เป็นอะไรนะเป็น อะไรอะไรลินลินเลยไม่รู้ คณิตสอน คณิตสอนนี่เข้ามาตอนสุดท้ายเหรอ โอเคไหมถ้าไม่มีคำถามอะไรทำงานสมุดอีกรอบหน่อยครับ ทวนงานสมุดอีกรอบหน่อยนะครับ โอ้โหนี่ห้องแปด อ่ะสมุด งานสมุดนะครับงานสมุด ก็ พอเรียนจบหน่วยที่หนึ่ง งานสมุดอ่ะคืองานสมุดเนี่ยจะเป็นงานที่พอเรียนจบหน่วยหนึ่งก็จะเรียกตรวจแต่ว่าจะให้ตรวจวันไหนนี้อาจจะเรียกวันที่หนึ่ง นะครับอันนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ นั้นงานในสมุดจะต้องมีอะไรบ้างงานในสมุดจะต้องมีสี่หัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ ทักษะอะไรที่คนทำงานรุ่นใหม่จะต้องรู้อันนี้เป็นคลิปไงเป็นคลิปจากอะไรกรุงเทพธุรกิจมั้งที่มาสเตอร์ใส่ไว้ให้ดู คุณก็ไปดูแล้วก็สรุปมานะครับว่า ทักษะอะไรที่คนทำงานรุ่นใหม่ต้องรู้มีสามทักษะนะครับนะ เรื่องที่สองก็คือทักษะการจัดการแปดประการอันนี้มาสเตอร์ก็ทำเป็น powerpoint ให้พวกเราดูนะครับนะทักษะการจัดการแปดประการแล้วก็อันที่สาม ก็สรุปจากคลิปตอนท้ายของเนื้อหาการเรียน นะครับมีอยู่สี่คลิป คุณก็ไปลองไปดูแล้วก็สรุปมาให้มาสเตอร์หน่อยนะว่า รายละเอียดในเนื้อหาคลิปมันเป็นยังไงนะครับ ก็มีเรื่องที่หนึ่งก็คือเทคนิคการถูบ้านเรื่องที่สองการทำความสะอาดห้องน้ำ เรื่องที่สามวิธีการดูแลเฟอร์นิเจอร์ไม้และเรื่องที่สี่ก็คือเคล็ดลับการทำความสะอาดเตาไมโครเวฟนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่ใหญ่นะหัวข้อที่สี่ใหญ่ ก็คือแบบทดสอบจำนวนสามสิบข้อซึ่งมาสเตอร์เอาไปอยู่ใน e-learning ของเรียนละคุณก็เข้าไปดู ยี่สิบห้า ข้อแรกเป็นแบบปรนัย นะครับ คำถามไม่ต้องใส่ใส่เฉพาะคำตอบ นะใส่เฉพาะคำตอบ แล้วก็ส่วนอีกห้าข้อหลังเป็นแบบปลายเปิดคุณก็เขียนตอบคำถาม ทำไมไม่ให้ปริ้นชีต แบบทดสอบออกมาทำเลยอะคะไม่ให้ปริ้นอะปริ้นทำไมอะเปลืองเงิน save เงินไว้ไปดูแล้วก็เขียนคำว่าคำตอบอย่างเดียวก็ได้ปริ้นออกมาเสียเงินแผ่นนั้นอะไรแผ่นนั้นต้องบาทสองบาท สามสามแผ่นก็สามบาท เขียนเอาก็ได้เปิดดูแล้วก็เขียนเอา เขียนเฉพาะคำตอบเนี่ยโจทย์ไม่ต้องลอกใช่ไหม ลองทำทดสอบดูจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นไง เออองค์ความรู้ สามารถตอบได้หรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายถ้าเกิด มีการสอบเนี่ย ไอ้พวกไอ้แบบทดสอบอะไรนี่มาสเตอร์อาจจะให้โรงเรียนเพจให้นะครับนะเพจให้ กุมารทองของมาสเตอร์ชื่ออะไรอ๋อชื่อไอ้ลูกหมี ใช่ไหมกุมารทอง เรื่องนี้เป็นเรื่องความลับเดี๋ยวต้องไปถามไอ้นั่นเลย ไอ้เนนแอร์เนนแอร์เขาอุตส่าห์ทำให้ นะ save ต้นไม้ save ทำไม ก็ save ไปโอเคนะ ถ้าไม่มีอะไรมาสเตอร์ออกนะครับนะตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับโอเค ไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงหน้าขึ้นหน่วยการเรียนที่สองสวัสดีครับ